ก็อยู่ในตัวเรานี่เองคือธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม เนี่ยสี่คนหามเนี่ยมันได้แก่ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ทุกคนเรามีธาตุสี่ในตัวทุกคน ดินน้ำไฟลม ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งเสียมาไม่ได้หรอก มาที่นี้ไม่ได้ ที่ขาดธาตุลม ก็มาไม่ได้ ธาตุลมไม่มีก็พูดก็ไม่ได้ เพราะลมมันไม่มี หรือตายก็ว่าได้ แต่มันไม่ตายมันก็พิกลพิการ บางทีก็แขนแล้วยกไม่ขึ้น นี่ก็เพราะลมมันไม่เดิน หรือขาเดินไม่ได้ นี่ก็เพราะลมมันไม่เดิน ไม่สะดวก ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม เนี่ยสี่คนหาม นี่สามคนแห่ก็ได้กับอะไร สามคนแห่ก็ได้แก่ ความโลภความโกรธความหลง นี่ความโลภมันก็แห่ความโกรธมันก็แห่ ความหลงมันก็แห่ หลงไม่รู้จริง ก็ทำให้งมงายต่างๆเนี่ย เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อวัดโน้นวัดนี้ ขอสักสามตัวด้วยจนจังฉัน <laughs> จนหนี้สินเยอะ <laughs> ขอสามตัว <coughs> เอาไปหาหลวงพ่อยังดี ยังดีไปถูต้นไม้ ไปถูต้นนั่นต้นนี่แหละ กล้วยใกล้ออกมามีเครือมีหวีมากมายก็ยังไปขอต้นกล้วย ขอที่ต้นกล้วย นี่เลย ไอ้ความมันแห่ไป สามคนแห่ โลภโกรธหลง ทำให้วุ่นวายเดือดร้อน ความโลภความโกรธ เมื่อวานเป็นไง สภา น่าอะไรล่ะ อะไรล่ะนะ อะไร